สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาโปรโมทนั่นเองนะครับ เป็นกิจกรรมดีๆของทาง Nautilus Lite นั่นเองนะครับ คือกิจกรรมที่ผมทำโฆษณานะครับ ส่งประกวดนั่นเองนะครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์มันเป็นตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการประกวดโฆษณาในความยาว หนึ่ง นาทีนั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองเข้าไปรับชมนะครับ นี่ครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปรับชมแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับ อ่า ถ้าเกิดของคนอื่นนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบของคนอื่นก็สามารถไปกดให้เขาได้เหมือนกันนะครับ คือในวันนี้ที่ผมมาทำก็คือคล้ายๆกับคลิปโปรโมทกิจกรรมนั่นเองนะครับ คือเขาอยากจะให้แบบยังไง ให้ทุกๆคนนะครับ เห็นกิจกรรมนี้ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับผม โอเคครับผม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ไปจ้า ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ ตรงนี้เลย ลองไปดูตัวอย่างโฆษณาของผมดูนะครับ นี่เลย บาย
เฮ้ย ไปกินข้าวกัน
ไปไปกินกัน
เฮ้ย เบื่อว่ะ กินอะไรดี